ต้านไม่ไหว พิชฌามลณ์ พ่าย มิยาซากิ จบรองแชมป์ขนไก่ไทเปโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันแบดมินตันรายการโยเน็กไทเปโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ สามร้อย ที่กรุงไทเป ประเทศไต้หวันเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทหญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ พิงค์ พิชฌามลณ์โอภาสนิพัฒน์มืออันดับ เจ็ดสิบเจ็ด ของโลกดีกรีแชมป์เยาวชนโลกปี สองพันยี่สิบสาม พบกับโทโมกะมิยาซากิมืออันดับ แปด ของโลกจากญี่ปุ่นดีกรีแชมป์เยาวชนโลกปี สองพันยี่สิบสอง เกมแรกนักตบลูกขนไก่ญี่ปุ่นโชว์ความเหนือชั้นเอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสอง จากนั้นในเกม สอง พิชฌามลณ์เปิดเกมสู้สุดตัวก่อนเบียดเอาชนะไปได้ในช่วงท้าย ยี่สิบสองถึงยี่สิบ ทำให้เสมอกัน หนึ่งถึงหนึ่ง เกม เกมตัดสิน น้องพิงค์ทุ่มเทสู้ในทุกจังหวะแต่ก็ไม่สามารถต้านทานโทโมกะมิยาซากิที่ตบทำแต้มได้อย่างแม่นยำก่อนปิดเกมเอาชนะไปได้ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ทำให้แพ้ไป หนึ่งถึงสอง เกมคว้ารองแชมป์โยเน็กไทเปโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า